สวัสดีครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าว กินข้าว กินข้าวเย็นกันยัง ถ้าไม่ได้กินก็มา วันนี้กินข้าวกล่อง โอ้ นี่ อันนี้เป็นปลาทอด ปลาทอด ปลาทอดสองชิ้นนี่ ส่ำนี้ก็พอแล้ว อิ่มแล้ว ไอ้ฝั่งนี้ผักนี่ อันนี้ผักกระถิน แต่ว่าผักมีหลายหลาย โอ้ โอ้ หกหมดแล้ว ห่ามึง โอ้ย ผักกระถิน อันนี้ผักก็มีหน่อไม้คือเก่าเด้อครับ หน่อไม้ หน่อไม้ต้มทั้งเปียกเนี่ย แล้วก็นี่เด้อมะเขือ อันนี้ผักกระโตวาเด้อ ผักกระโตวา มีเยอะ มีหลายอยู่พี่น้องเลย หลาย ผักต้ม อันนี้ไอ้ยอ ยอ นี่ วันนี้ไปหาหอยมา พี่น้อง ไปหาหอยมา แต่ว่าได้หอยตัวเดียว อันนี้ก็คือหอย ไอ้หอย อันนี้ นี่ถุงอีเลี้ยงนึงเนี่ย เนี่ย เขาให้มา อันนี้ แต่ว่ามันคนละที่กันดอก ไอ้ตรงที่ไปหาไม่มีหรอกหอยนะ นี่ หอย เขาให้มานี่ โอ้ เหนียวจังเลยหอยนี่ เรียกปลาก่อนมา ตักข้าวมากินด้วยกันเด้อครับ มา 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 นี่ ปลาทูเค็มก็มี ปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มก็พริกสดเด้อ เขาว่าขนาดเด้อเนี่ย กระถินอ่อน ยอดกระถิน กินแล้วก็นอน วันนี้ก็ งดทำงาน ทำอะไรก็ไม่เจริญนะพี่น้องเอ้ย ทำอะไรก็จะตายหมด ทำแล้วขาดทุน งด กินแล้วก็นอนเนี่ย ดึกๆ ดื่นๆ หิวปั๊บก็ขึ้นมานู่น มาม่า นั่นแหละ คงประมาณนี้แหละ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว กินแล้วก็นอนเลย ทำไปก็ขาดทุน ทำทำไมล่ะ แย่ ไปหาปลาก็ไม่ได้ งมหอยก็ไม่ได้ แต่ว่างมหอยได้หอยตัวหนึ่ง ได้หอยตัวเดียว อันนี้หอยเขาให้มานี่มันคนละที่กัน แต่เกือบจะได้หอยตัวใหญ่กันนะแม่ เลยไปเก็บบัวมา เก็บมานั่งแคะเล่น พี่น้องเอ้ย แล้วดูบัว ได้มานี่ แต่ว่าเอาไปให้เขาแล้ว อันนี้ก็คือว่า เป็นบัวแก่ อันเนี้ย เดี๋ยวเก็บไว้ เอาไว้ทำของหวานกิน อันอ่อนเอาไปให้คนเฒ่ากินแล้ว ถุงอีเลียงใหญ่นึงนะวะ หามานะ ได้ส่ำนั้นแล้ว ชีวิตประจำวัน งมหอย หอยก็ไม่ได้ ได้หอยตัวเดียว โอ้ย อันนี้ก็ให้มาแล้วเนี่ย หอยก็ให้มา เขาต้มมาแล้ว ให้มาถุงนึง แหม ทุกวันนี้มันอยู่ยากกินยากเนาะ ไปงมหอยก็ไม่ได้ ขนาดหอยไม่มีตีนวิ่งหนีหาไม่ได้เลย ปลาทอด ปลาได้มาวันก่อนนะนี่ น้องทอด ผักตัวบา หากินก็ธรรมชาติจังวะ จะไปหากินก็ไอ้แบบนี้ไม่ได้หรอก ทุกวันนี้ กฐินริมรั้ว บัวริมบึง ไปงั้นแหละ หากุ้ง หาหอย หาปู หาปลาก็แล้วแต่ดวงชะตา อันนี้บางคนหาเก่ง แต่สำหรับฉันนะ หาอะไรไม่ได้เลย ไปหาหอย หอยที่หาก็ไม่ได้ ไม่มี มีอะไรหรอก มีอะไรกินก็กินไป กินแล้วก็นอน ไม่ต้องคิดมากหรอก ทุกวันเนี่ย เศรษฐกิจ ไม่ใช่ว่าย่ำแย่อย่างเดียวเด้อ มันแบบไหนไม่รู้เนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย หาเงินวันหนึ่งอะ 100 ยังไม่ได้เลย 100 ก็ไม่ได้ แหม ค่าแรงวันละเท่านู่นเท่านี้ โอ้ย ไอ้ส้นตีน ได้กันไหนหรอ ก็เหลือ บางวันน่ะ เชื่อไหมว่า 20 บาทยังไม่ได้เลย สมัยเมื่อก่อนนะ หาได้วันละ 20 บาท ถากรุ่นมงถากรุ่นมัน ทำนู่นทำนี่ ทุกวันนี้เขาใช้เทคโนโลยีหมดแล้วเนาะ คิดดูแบบเนี้ย เขาไม่ได้จ้างคนแล้ว ยาเยอะเขาฉีดยา ก็คงประมาณนี้ครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะ แล้วก็นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะ ทุกคนทุกท่านนะ ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆ ครับผม